ยังมีอีกหลายๆท่านที่สงสัยถามไถ่เข้ามาถามว่าผักไชยาใช้เลี้ยงไก่แล้วจะเกิดผลกระทบอะไรกับไก่หรือเปล่า จะมีผลข้างเคียงเกิดผลเสียต่อไก่ไหม ผมใช้เลี้ยงไก่มาหลายปีแล้ว แต่ก็ไม่ได้ให้กินบ่อยๆ อยู่ที่ช่วงไหนว่าเรามีผักไชยาเยอะขนาดไหน มีจำนวนไก่เยอะขนาดไหน อย่างน้อยคือสัปดาห์หนึ่ง สองถึงสาม ครั้ง หรืออาจจะเว้นไปนานกว่านั้น เพราะว่าผมสลับให้กินกับหญ้าเนเปียอยู่แล้ว แล้วเราก็มีทั้งข้าวเปลือก มีข้าวโพด มีอะไรต่างๆนานา ที่เราพยายามให้มันกินเพื่อให้ไก่นั้นได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน แต่ถ้ากินผักกินหญ้าก็เหมือนมนุษย์เรา ถ้าได้กินผักระบบภายในของเราก็จะดี ระบบขับถ่าย ระบบเลือด มันก็จะดีไก่ก็เช่นกัน ผมจะฝึกให้ลูกไก่ตั้งแต่อายุ สี่สิบห้า วันขึ้นไปหัดกินผักไชยาแล้วก็หญ้าเนเปียเลย เพราะว่าถ้าเราไปให้กินตอนอายุเยอะบางตัวมันก็จะไม่กินเลย แต่ถ้าเราฝึกตั้งแต่ตอนไก่อายุยังเล็กอยู่ เขากินจนเคยชินแล้ว พอเราให้มาตลอดเขาก็จะกินได้ตลอด แล้วสารอาหารในผักในหญ้าเหล่านี้มันก็มีผลต่อการเจริญเติบโตของไก่ด้วย ไก่พันไข่ผมก็ให้กินเช่นกัน แล้วก็ผักไชยาผมใช้แต่ผักไชยาตัวผู้ สังเกตดูดีๆมันจะมีสองลักษณะ ใบกว้างกับใบแคบ ถ้าเป็นใบแคบคล้ายๆใบมะละกอนั่นจะเป็นผักไชยาตัวเมีย ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกัน แล้วก็ไม่เคยเอามาใช้เลย หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกท่านสามารถเอาไปใช้ได้จริง ขอบคุณที่ติดตามรับชมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ